บัดนั้นพญายักษ์กุมภกรรณสั่งสารถีโลทันขับรถศึกบุกตะลุย พระรามขึ้นศรอัคนิวาตต้องรถศึกหักสะบั้น กุมภกรรณกระโจนขึ้นบนรถศึกพระรามหมายแลกเอาชีวิตให้จงได้ พระลักษณ์ตีป้องปัดด้วยศร พระรามหวดซ้ำ กุมภกรรณบาดเจ็บร่วงตกกระเด็น พระรามแผลงศรพรหมมาสตร์ลูกศรแหวกอากาศเสียงดังก้องกัมปนาทแล่นลิ้วเข้าปักอกกุมภกรรณพญายักษ์ล้มลงเกลือกกลิ้งชั่วขณะความเป็นความตายนั้น เห็นพระรามมีรูปนิมิตเป็นองค์นารายณ์สี่กรก็ยอมสิโรราบ ยกมือไหว้ขอขมา สิ้นคำสั่งเสียพญายักษ์ร้อนรุ่มทุรนทุรายด้วยพิษศร สิ้นเสียงแล้วก็พลันสิ้นใจ สิ้นแสงอาทิตย์สุดท้าย ความมืดครอบลงมาอย่างช้าๆ ดังผืนผ้าสีดำที่ค่อยๆคลี่คลุม ร่างไร้วิญญาณของกุมภกรรณพญายักษ์ศึกได้จบสิ้นลงแล้ว ทศกัณฐ์รู้ข่าวก็ร่ำไห้ด้วยอาลัยน้องรักพญายักษ์กุมภกรรณปวดร้าวสูญสิ้นไปทั้ง10 เศียร ความคั่งแค้นท่วมท้นอัดแน่นอยู่ในอกพญายักษ์หมายแลกทุกสิ่งเพื่อล้างแค้นให้จงได้